กรกฎาคม คิด ค้นพบกับ MySci สนุกไปกับวิทยาศาสตร์ ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ สำรวจนวัตกรรมสุดล้ำ ตั้งแต่แมงมุมเดินเครื่องจักรไปจนถึงมนุษย์บินได้ ในสารคดีเป็นไปได้หรือไม่ ตอนที่ สอง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่แสนหวาน ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังช็อกโกแลต ใน How Stuff Work ทำได้อย่างไร ตอนที่ สาม ร่วมสร้างโลกใบนี้ไปกับริชาร์ดแฮมมอนด์สารคดีที่จะพาคุณไปค้นพบความลับเบื้องหลังการก่อกำเนิดของโลก และระบบสุริยะด้วยภาพจำลองที่ตระการตา ในกำเนิดโลกตอนที่ หนึ่ง เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงมีหลอดเลือดดำมากเกินไป เราจะพาคุณไปเปิดโลกของระบบไหลเวียนโลหิต และไขความลับของการรักษาโรคหลอดเลือดดำในไขความลับโลกประหลาด ตอนเลือด สนุกกับการทดลองและวิทยาศาสตร์รอบตัว ตลอดเดือนกรกฎาคม ทางช่อง MySci Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า